มาเชียงรายทั้งทีไอเรามันสายคาเฟ่อยู่แล้วเลยจัดไปสักหนึ่งคาเฟ่
เลย ที่
นี่ชื่อว่าหลงเขาเชียงของนะคะ
จะคะ
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในอำเภอเชียงของอยู่ใกล้บ้านคุณน้าเลยบอกว่าที่นี่แค่ทางเข้าก็คือบรรยากาศดีมากก็จะเป็นทางลงไปนะคะ
จะเลย อันนี้
จะมีต้นไม้รายล้อมเต็มไปข้างๆจะเป็นภูเขาแล้วที่เรากำลังจะลงไปตอนนี้ก็คือจะเป็นลำธารอยู่ข้างล่างเลย
หมด
ลงไปแช่น้ำกันได้สบายเลยค่ะ
คือ
เย็นมากครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ไปไหนก็ไปกันยกแก๊งแบบนี้แหละนี่ก็คือเจ้าถิ่นนะคะ
คอก วันค่ะ
ผู้นำเที่ยวทุกระหว่างที่เราอยู่ที่เชียงรายคุณแม่กับคุณสามีก็กำลังเดินลงมาจะไปที่ลำธารแทนแทนและนี่ก็คือลำธารที่อยู่ด้านล่างว่าน้ำเย็นลมเย็นบรรยากาศดีมาก
ทริป นี่ แทน จะบอก
นั่งชมบรรยากาศกันแบบชิลๆฟังเสียงน้ำไหลจากลำธารพร้อมกับกินขนมไปพลางๆบรรยากาศที่ฟินมากๆกลับเราก็แวะไปดูสวนส้มที่อยู่ข้างๆทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือส้มจริงนะจ๊ะไม่ใช่ส้มปลอมบอกว่าลูกดกมากๆสีสันสดใสน่ากินสุดๆมาเชียงของแวะมาเที่ยวได้จ้า
พร เป็น ก่อน ข้าง จะบอก ใคร